JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เทพเจ้าล่วงลับ หยางฉีอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยอารมณ์ขณะที่เขากลับมาเยี่ยมเยียนสถานที่เก่าๆย้อนกลับไปตอนที่เขามาถึงโลกทวยเทพเป็นครั้งแรกหลังจากออกจากดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์จุดแวะแรกของเขาคือทวีปสายฟ้าแม้ว่าเพียงไม่กี่เดือนก่อนที่เขาจะพบว่าตัวเองอยู่ในบ้านบวงสรวงเทพพื้นที่ย่ำเก่าทั้งหมดของเขาอยู่ในพื้นที่ทั่วไปนี้โดยทีละที่เขาได้ยึดครองสภาบ้านบวงสรวงเทพราชวงศ์พระเจ้าแห่งชีวิตนิรันดรและแม้กระทั่งราชวงศ์เทวา เขาเดินทางไปยังที่คุมขังแห่งเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ปราบแม่ทัพปีศาจที่สองเข้าสู่ถ้ำมังกรหมื่นมังกรและพิชิตชนเผ่ามังกร พื้นที่นี้เป็นที่ที่เขาใช้เวลามากที่สุดในโลกแห่งเทพเจ้า แต่ตอนนี้มันเป็นดินแดนรกร้างว่างเปล่า ปีศาจร้ายมนุษย์ปีศาจไม่มีพวกเขาอยู่ใกล้ๆอีกต่อไป สิ่งที่เหลืออยู่คือพลังงานปีศาจล่องลอยไปอย่างไร้จุดหมาย หยางฉีมีความรู้สึกว่าสถานที่ที่เทพชั่วร้ายถูกกล่าวขานว่าตกลงไปแล้วแท้จริงแล้วมีความลึกลับลึกซึ้งมากมายไม่เคยมีใครเปิดเผยความจริงของเรื่องนี้แม้ว่าข้อเท็จจริงที่ว่ามหาปุโรหิตได้ตั้งแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณใกล้เคียงนั้นเป็นสิ่งที่บอกได้เป็นอย่างดี เมื่อมองไปรอบๆอย่างเงียบๆหยางฉีก็คิดว่านี่คือที่ที่เทพชั่วร้ายควรจะพินาศข้าอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ใต้พื้นดินที่นี่จะพบความลึกลับอันลึกซึ้งอะไรที่นี่ สิ่งที่อยู่ที่นี่ยังคงถูกซ่อนไว้จากทั้งตัวข้าและมหาปุโรหิตและนั่นคือบางอย่างเมื่อพิจารณาถึงการต่อสู้อย่างลึกซึ้งของข้าเกี่ยวกับเต๋าแห่งเทพชั่วร้ายท้ายที่สุดข้าเปลี่ยนทักษะเทพเจ้าไร้สมองโดยหลอมรวมเข้ากับเรือลาดตระเวนอารยธรรมเพื่อสร้างสมองรูปแบบใหม่ไม่ว่ายังไงข้าก็จะขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายจากนั้นจึงรวมร่างเขาและใช้เขาให้ถึงระดับกึ่งไร้ตัวตน ในส่วนลึกของดินแดนรอบๆตัวเขาของเหลวสีดำไหลออกมาคล้ายกับน้ำมันแต่แท้จริงแล้วเป็นพลังงานแห่งความชั่วร้ายที่น่าสังเวช มันเป็นเหมือนมหาสมุทรใต้พิภพแห่งความมืดมิด ดินแดนแห่งโลกทวยเทพหนาทึบจนไม่สามารถมองเห็นได้ทั้งหมดท้ายที่สุดหากมีใครไปขุดค้นในจักรวาลของเทพเจ้าพวกมันก็จะโผล่ออกมาในอีกจักรวาลหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หวือ หยางฉีเจาะเข้าไปในดินแดนเบื้องล่างลึกลงไปหลายร้อยลี้ล้อมรอบด้วยพลังงานชั่วร้ายที่เหมือนน้ำมันมันเกือบจะดูเหมือนเลือดของเทพชั่วร้ายและมันอันตรายถึงชีวิตแม้กระทั่งกับคนที่ปลูกฝังเต๋าแห่งปีศาจ แน่นอนว่าหยางฉีไม่ได้รับผลกระทบจากมัน เขาเดินลงไปเรื่อยๆทะลวงผ่านหลายๆจักรวาลในขณะที่เขาเดินไปขณะที่เขาขุดลึกลงไปพลังงานชั่วร้ายก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นอย่างไรก็ตามพลังงานรอบตัวเขาก็จางหายไปตอนนี้เขามีพลังพอๆกับยอดฝีมือกึ่งไร้ตัวตนและความจริงที่ว่าเขามีห้องโถงแห่งสวรรค์อยู่ในตัวหมายความว่าเขาสามารถชำระล้างความชั่วร้ายทุกประเภทได้ ในไม่ช้าพลังงานชั่วร้ายที่อยู่รอบๆก็ถูกชำระล้างออกไปเผยให้เห็นกระดูกขนาดมหึมามันใหญ่เสียจนทะลุจักรวาลไปหลายจักรวาลและเห็นได้ชัดว่ามันอยู่ในสภาพที่แย่ มันเป็นกระดูกนิ้วมือและมันก็เป็นนิ้วที่หักอยู่ นี่คือหนึ่งในนิ้วของเทพชั่วร้ายหรือไม่ หยางชีใช้พระหัตถ์ของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เอื้อมมือไปจับกระดูกนิ้วขนาดมหึมาและทันทีที่เขาทำเช่นนั้นควันสีดำก็ลอยออกมาจากมัน ความผันผวนนั้นทรงพลังมากจนสามารถทำลายล้างทั้งจักรวาลได้ หยางชีตะคอกอย่างเย็นชาแม้ว่าสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายจะฟื้นคืนชีพเขาก็ยังจัดการกับข้าไม่ได้แล้วเจ้าคิดจะสู้กับข้าเหรอกระดูกนิ้วที่เลวทรามเขาทำท่าทางจับและพระฉายขององค์จักรพรรดิปรากฏขึ้นข้างหลังเขาซึ่งทำให้นิ้วหดลงเหลือขนาดปกติจากนั้นวางลงบนฝ่ามือที่เปิดออกของหยางฉี มันไม่มีเนื้อเลยอย่างไรก็ตามมันเป็นไปได้ที่จะเห็นสิ่งที่เหลืออยู่ของสารพันธุกรรมของเทพชั่วร้ายที่อยู่ภายใน น่าเสียดายที่นิ้วไม่ได้ช่วยหยางฉีได้ดีนักเขาต้องการศพที่บริบูรณ์ สมองของเทพชั่วร้ายมีข้อมูลพลังจิตและเทคนิคเต่านับไม่ถ้วนทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับพลังงานชั่วร้ายด้วยทักษะและความสามารถของหยางฉีเขาสามารถใช้ทั้งหมดนั้นแปลงเป็นสิ่งที่ชอบธรรมและดี จากนั้นใช้มันเพื่อขึ้นสู่ระดับกึ่งไร้ตัวตน ด้วยข้อมูลในนิ้วนี้ข้าน่าจะสามารถตามหาเทพชั่วร้ายที่เหลือได้ง่ายขึ้นหลังจากใคร่ครวญนิ้วแล้วหยางฉีก็สกัดสารพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องและเข้าใจเทคนิคของสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายได้ดีขึ้นในทันที เขาตบมือลงบนนิ้วแล้วส่งแสงปราดส่องไปรอบๆขณะที่เขาเริ่มกลืนกินมัน ครู่ต่อมาเขากินนิ้วนั้นแล้วแทงผ่านอำนาจต่อไปแม้แต่หน่วยงานโบราณที่ทรงพลังที่สุดก็ยังหลงทางในเขาวงกตนี้แต่หยางฉีก็ไม่กังวลหลังจากกินนิ้วเข้าไปตอนนี้เขาสัมผัสได้ถึงออร่าของสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายและสามารถติดตามไปยังแหล่งที่มาของมันได้ หากสามารถเก็บศพได้และเชี่ยวชาญวิชาทักษะเทพเจ้าไร้สมองอย่างสมบูรณ์เขาสามารถปรับแต่งสมองของตัวเองให้อยู่ในระดับสูงสุดได้ไม่เพียงแต่เขาจะสามารถปกครองอาณาจักรของเขาเป็นการส่วนตัวได้ดีขึ้นเท่านั้นแต่เขาอาจจะสามารถผลักดันจอมปราชญ์ของเขาไปสู่ระดับผู้นำเทพเจ้าได้ แน่นอนว่ามันเป็นไปได้เท่านั้น ตุลาการจอมปราชญ์ในปัจจุบันมีระดับพลังจิตหลายพันล้านและเป็นเทพสูงสุดระดับสูงสุดสำหรับตอนนี้ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะกลายเป็นพระเจ้าท้ายที่สุดมีตุลาการจอมปราชญ์อยู่เกือบพันล้านคนในตอนนี้ ดูเหมือนจะยากที่จะจินตนาการว่าผู้นำทวยเทพนับพันล้านคนจะเป็นอย่างไรนั่นแสดงถึงพลังมากแค่ไหนแม้ว่าเขาจะระบายชะตากรรมของจักรวรรดิจอมปราชญ์และเพิ่มเข้าไปในชนเผ่าจักรวรรดิปีศาจและอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์ก็ยังไม่เพียงพอ แม้ว่าบรรดาผู้นำแห่งพระเจ้าที่เคยมีอยู่ในโลกเทพเจ้าจะมารวมตัวกันพวกเขาก็ยังมีจำนวนไม่ถึงพันล้าน ในราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันมีเพียงประมาณ สองพัน คนเท่านั้นโดยราชวงศ์จักรวาลมีจำนวนใกล้เคียงกันและราชวงศ์กลางมีจำนวนประมาณ สามพัน คน แม้เมื่อรวมกันแล้วทั้งสามราชวงศ์ก็ไม่เคยมีผู้นำทวยเทพมากกว่า หนึ่งหมื่น คน สำหรับจักรวรรดิจอมปราชญ์ปัจจุบันมีประมาณ สองพัน ซึ่งหมายความว่าไม่สามารถเทียบได้กับระดับรวมกันของสามราชวงศ์ เมื่อพิจารณาจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่แห่กันไปที่อาณาจักรสวรรค์นิรันดร์พวกเขาอาจมีมากกว่า หนึ่งหมื่น เล็กน้อยและจำนวนของผู้นำทวยเทพแบบสุ่มที่ซ่อนอยู่ในส่วนอื่นๆของโลกทวยเทพคงไม่เกินจำนวนนั้นมากนักหากหยางฉีให้เดาเขาคงไม่นับจำนวนเทพผู้นำที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดว่ามีมากกว่า สี่พัน คน กล่าวอีกในหนึ่งถ้าเขาเปลี่ยนจอมปราชญ์ของเขาให้เป็นผู้นำเทพเจ้าก็จะไม่มีอะไรมาขวางทางเขาได้มหาปุโรหิตสวรรค์ที่ภาคภูมิใจราชาแห่งเทพมังกรคชสารจอมมารและผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ล้วนสามารถทำลายล้างได้อย่างง่ายดายแต่สำหรับตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าเขาจะบรรลุความก้าวหน้าตามที่เขาแสวงหาและบางทีอาจเปลี่ยนตุลาการจอมปราชญ์บางคนให้เป็นผู้นำทวยเทพได้เขาก็คงไม่มีพลังมากพอที่จะทำให้พวกเขาทั้งหมดไปถึงระดับความแข็งแกร่งนั้น มันคงเหมือนกับคนที่เรียนรู้วิธีฆ่ามังกรแต่อยู่ในโลกที่ไม่มีมังกรแล้วมันจะทำอะไรได้บ้าง อย่างไรก็ดีหยางฉีมีแผนหลักที่จะจัดการกับแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าและตุลาการจอมปราชญ์ก็มีบทบาทสำคัญ ในท้ายที่สุดเขาต้องเปลี่ยนพวกเขาและทำให้แข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้ราชาจอมปราชญ์ได้รับการปรับปรุงโดยการดูดซาบโชคชะตาซึ่งไม่เหมาะหยางฉีต้องการให้พวกเขาสามารถเติบโตโดยใช้พลังงานโบราณดั้งเดิมหรือแม้แต่แก่นแท้ของโลกเทพเจ้านั่นคือแผนของเขาเขาต้องการให้จอมปราชญ์แต่ละคนกลายเป็นเหมือนโลกนิรันดร หากเขาสามารถมีตุลาการจอมปราชญ์นับพันล้านที่สามารถดูดซาบแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าได้เขาก็จะกำจัดโลกแห่งเทพเจ้าได้อย่างง่ายดายและเหลือไว้เพียงอาณาเขตอันเป็นนิรันดร์ ในเวลาเดียวกันเขาจะไปถึงระดับกึ่งไร้ตัวตน สวรรค์ภูมิใจราชาแห่งเทพมังกรคชสารมหาปุโรหิตจอมมารเจ้าประเมินค่าและแผนของข้าต่ำไปข้าได้บรรลุความเข้าใจที่สำคัญมานานแล้วท่านผู้นำได้สร้างผนึกกองทัพเทพเพื่อต่อสู้กับแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้า เมื่อข้าได้รับศพที่บริบูรณ์ของสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายข้าจะมีพลังมากจนสามารถสร้างผนึกกองทัพเทพฉบับที่ใหม่เพื่อมอบให้กับตุลาการจอมปราชญ์ของข้าจากนั้นพวกเขาจะสามารถดูดซาบแก่นแท้ของโลกเทพเจ้าได้โดยตรงและกลายเป็นผู้นำเทพเจ้า นี่คือแผนของหยางฉีมันดุร้ายและทำให้เขาสามารถโจมตีศัตรูได้อย่างรุนแรง เขาจะสร้างผนึกกองทัพเทพถลายอันถ้าหากอดีตผู้นำสร้างตราประทับได้หยางฉีก็สามารถทำได้เช่นกัน มันจะซับซ้อนซับซ้อนกว่าที่เขาเคยทำกับเรือลาดตระเวนอารยธรรมหลายล้านเท่าและต้องใช้พลังมหาศาลแต่ผนึกกองทัพเทพเป็นกุญแจสำคัญในการดูดแก่นแท้ของโลกแห่งเทพเจ้าออกไป ข้อได้เปรียบที่หยางฉีมีเหนือเทพสูงสุดคือการที่เขามีโชคชะตาให้ทำงานด้วยมากขึ้นและเขายังได้เปลี่ยนชุดศรัทธาของเทพสูงสุดให้เป็นโชคชะตา สุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายข้ารู้ว่าเจ้าจงใจทิ้งซากศพไว้ที่นี่เพื่อเป็นกับดักแต่น่าเสียดายสำหรับเจ้ามันได้ผลกับแผนของข้าอย่างสมบูรณ์แบบหยางฉีหัวเราะอย่างเย็นชาในใจเขาค้นหาต่อไป ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แผนร้ายของพระเจ้า หยางฉีได้ขุดทางของเขาผ่านหลายจักรวาลในตำแหน่งที่เทพชั่วร้ายเสียชีวิตและได้พบนิ้วที่ขาดแล้วอย่างไรก็ตามเขามั่นใจว่าเทพชั่วร้ายยังไม่ตายจริงๆเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตมากมายตั้งแต่สมัยโบราณที่ฟื้นคืนชีพ ดังนั้นทำไมเขาถึงคาดหวังอะไรน้อยลงจากเทพผู้ชั่วร้าย ในความเป็นจริงเขามั่นใจว่านิ้วที่ขาดถูกทิ้งไว้ที่นั่นเพื่อเป็นเหยื่อล่อ อย่างไรก็ตามหยางฉีชอบที่จะเอาชนะศัตรูของเขาในเกมของพวกเขาเองเขากำลังจะจับสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายและนำไปใช้ประโยชน์ ส่วนใหญ่แล้วเหตุผลที่เขาไม่แสดงใบหน้าของเขาจนถึงตอนนี้ก็คือเขายังฟื้นตัวไม่เต็มที่ ดังนั้นเขาจึงยังคงซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของจักรวาลและนั่นหมายความว่านี่เป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบสำหรับหยางฉี สมองอันน่าสมเพชของสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายคือสิ่งที่เขาต้องการเพื่อไปสู่ระดับครึ่งที่ถูกลบล้าง อะไรยอยอยอ หยางฉีได้เข้าสู่ส่วนลึกของจักรวาลที่มืดมิดที่ซึ่งภูเขาสูงตระหง่านเต็มไปด้วยพลังแห่งความมืดมีเทพมารเคราะห์ร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนอาศัยอยู่ที่นั่นแม้ว่าพวกมันทั้งหมดจะอยู่ในระดับต่ำมากก็ตามมีเพียงไม่กี่คนที่นี่และมีเทพเจ้าสูงสุด อย่างไรก็ตามหยางฉีสามารถเห็นได้ว่าในส่วนลึกของภูเขามีกระดูกของมังกรอยู่ดูเหมือนจะเป็นกระดูกสันหลังซึ่งแน่นอนว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของโครงกระดูกและมันเป็นกระดูกสันหลังของเทพชั่วร้าย โดยไม่ลังเลหยางฉีหายใจออกปล่อยกระแสไฟที่สั่นสะเทือนจักรวาลโดยรอบเผาเทพเจ้าสูงสุดที่ชั่วร้ายที่อยู่ใกล้เคียงและทำลายอาณาจักรของพวกเขา ในไม่ช้าพลังงานชั่วร้ายก็ถูกชำระล้างออกไปเหลือเพียงกระดูกสันหลังซึ่งหยางฉีเอื้อมมือไปคว้าไว้โดยไม่ลังเลเลยเขาดูดมันเข้าไปในร่างกายของเขาและหลอมรวมเข้ากับมัน ทันใดนั้นความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับทักษะเทพแห่งสมองชั่วร้ายก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เมื่อข้อมูลใหม่ไหลผ่านความคิดของเขาเขาก็โบกนิ้วของเขาทำให้เกิดลำแสงสีทองปรากฏขึ้นซึ่งเริ่มมีรูปร่างเป็นภูต อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นครู่หนึ่งภูตสีทองก็จางหายไป ด้วยพลังที่หลั่งไหลเข้ามาจากทักษะเทพเจ้าไร้สมองหยางฉีกำลังเดินทางไปสร้างผนึกกองทัพเทพในฉบับที่ของตัวเองแม้แต่ราชาแห่งเทพมังกรคชสารก็นึกไม่ถึงว่าจะทำอะไรแบบนั้นได้ ฮูวัว เมื่อความคิดของเขาเปลี่ยนไปย้อนกลับไปในอาณาจักรตุลาการจอมปราชญ์ของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งใบหน้าของพวกเขาซึ่งทั้งหมดคล้ายกับเจ้าชายองค์เก่าสหัสวสนิรันดร์บนหน้าผากของพวกเขามีเครื่องหมายสีทองปรากฏขึ้นชั่วครู่แล้วก็หายไป จากนั้นแสงก็สว่างวาบขึ้นอีกครั้งเผยให้เห็นบางสิ่งที่คล้ายกับผนึกกองทัพเทพซึ่งต่อมาก็หายไป อย่างไรก็ดีแม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนี้ก็ทำให้ราชาจอมปราชญ์แข็งแกร่งขึ้นมาก หยกน้ำแข็งและคนอื่นๆหัวเราะด้วยความยินดีราชาจอมปราชญ์แข็งแกร่งขึ้นเป็นไปไม่ได้ดูเหมือนว่าหยางฉีจะต้องได้รับผลกำไรที่น่าประทับใจ ถูกต้องแม่ทัพปีศาจที่สองกล่าวจิตใจของตุลาการจอมปราชญ์ตอนนี้แตกต่างออกไปพวกมันกำลังเผยศักยภาพที่น่าทึ่งและดูเหมือนว่าพวกมันสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานยุคแรกเริ่มที่โกลาหลได้หากพวกเขาสามารถดูดซับพลังงานนั้นรวมถึงแก่นแท้ของโลกทวยเทพได้พวกเขาจะน่าประทับใจอย่างยิ่ง เมื่อถึงจุดนี้หยางฉีได้ปล่อยแม่ทัพออกจากการควบคุมของผนึกกองทัพเทพ แน่นอนว่าธรรมชาติโดยกำเนิดของแม่ทัพเปลี่ยนไปอย่างมากและตอนนี้เขาก็เป็นเหมือนมหาตมะเขาสนใจจักรวรรดิและผู้คนในจักรวรรดิและไม่มีอารมณ์รุนแรงอีกต่อไปเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อันที่จริงการเรียกพระองค์ว่ามหาตมะองค์ที่สองน่าจะเหมาะสมกว่า มันเหมือนกันกับแม่ทัพปีศาจที่สาม ทั้งสองคนมีระดับพลังจิตที่มีพรมแดนติดกับแสนล้านต้องขอบคุณความทุ่มเทของพวกเขาที่มีต่อจักรวรรดิถึงกระนั้นพวกเขาก็ทำได้เพียงถอนหายใจด้วยความประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตุลาการจอมปราชญ์ ไม่ใช่พวกเขาคนเดียวที่มีเกล็ดพลังจิตประมาณแสนล้านอย่างซูซูหยกน้ำแข็งคนเลี้ยงแกะอย่างผู้สังหารผู้สังหารอย่างอมตะและพี่น้องคนอื่นๆของหยางฉีรวมอยู่ด้วยอย่างความโกลาหลปฐมกาลและตูกูเฉอจี้ก็เช่นกัน พวกเขาเป็นวงในที่แท้จริงของจักรวรรดิจอมปราชญ์ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้พยายามไขว่คว้าชะตากรรมของจักรวรรดิแต่พวกเขารับใช้เพื่อปรับปรุงชะตากรรมของมัน โดยปกติแล้วจอมปราชญ์ใช้โชคชะตาของจักรวรรดิในการเพิ่มจำนวนแต่ตอนนี้พวกเขากำลังเปลี่ยนสถานะที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นอีกต่อไป ออร่าของพวกเขาเชื่อมโยงกับโลกนิรันดรและตอนนี้พลังแห่งการดูดกลืนก็สะท้อนให้เห็นสิ่งนั้นในช่วงเวลาสั้นๆความสามารถของโลกนิรันดรในการดูดซับพลังงานโบราณขั้นต้นเริ่มก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า นี่มันอัศจรรย์มาก ช่างเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญฐานการบ่มเพาะของจอมปราชญ์นั้นเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องและโลกนิรันดรสามารถสร้างสมบัติแห่งสวรรค์ได้มากขึ้น ตอนนี้เราสามารถมอบทรัพยากรให้กับราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันได้มากขึ้นแล้ว บูม ชะตากรรมของจักรวรรดิพุ่งสูงขึ้นทำให้โลกนิรันดรผงาดขึ้นดูเหมือนว่ามันจะออกจากโลกแห่งเทพเจ้าและล่องลอยไปสู่ความโกลาหลปฐมกาลน่าเสียดายที่มันยังคงมีหลักฐานมาจากแก่นแท้ของโลกเทพเจ้า ในขณะเดียวกันในที่สุดราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันที่หดตัวก็เริ่มขยายตัวอีกครั้งในขณะเดียวกันก็รักษาพรมแดนให้ปลอดภัยมันฟื้นตัวแล้วและอยู่ในตำแหน่งที่จะโจมตีได้อีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปชะตากรรมของมันจะบริสุทธิ์พอที่หยางฉีสามารถเตรียมที่จะรวมเข้ากับจักรวรรดิจอมปราชญ์ เมื่อหลอมรวมกระดูกสันหลังของสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายเข้าด้วยกันส่งเสริมตุลาการจอมปราชญ์ของเขาหยางฉีสัมผัสได้ถึงชะตากรรมของอาณาจักรของเขาที่กำลังผงาดขึ้นรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาขณะที่เขาค้นหาลึกกอเข้าไปในลิขสิทธิ์ต่อไปไม่นานนักเขาก็พบโครงกระดูกของเทพชั่วร้ายมากขึ้นรวมทั้งกระดูกแขนกระดูกต้นขาและกระดูกอก เขากลืนกินพวกมันทั้งหมดเพิ่มพูนความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับทักษะเทพแห่งสมองชั่วร้าย ในที่สุดเขาก็พบและกินโครงกระดูกเกือบทั้งหมดยกเว้นกะโหลกศีรษะ แม้จะค้นหาผ่านหลายจักรวาลแต่หยางฉีก็ยังไม่สามารถระบุตำแหน่งได้เขาขมวดคิ้วมันอยู่ที่ไหนกันแน่สุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายซ่อนอยู่ที่ไหนนี่เป็นเกมซ่อนหาหรือเปล่า เขาหายใจออกกระแสพลังงานและภาพเงาของเทพชั่วร้ายปรากฏขึ้นข้างหลังเขาเว้นแต่จะไม่มีหัวและดูเหมือนกำลังร้องอยู่หัวหัวข้าหัวข้าอยู่ไหนเอาหัวมาให้ข้าเอาหัวมา คำพูดสะท้อนออกมาไหลผ่านจักรวาลนับไม่ถ้วน หยางฉีเกรงปีกความทุกข์ยากของเขาและลักแหล่งความเร็วผ่านลิขสิทธิ์มากขึ้นในขณะที่เขาดำเนินการค้นหาในแบบที่แม้แต่มหาปุโรหิตหรือสวรรค์ที่ภาคภูมิใจก็ยังทำไม่ได้ ในที่สุดเขาก็มองเห็นกระแสน้ำวนสีดำที่ดูเหมือนจะตอบสนองต่อคำที่ร่ายคาถา นี่คือที่ที่ศีรษะของเทพชั่วร้ายหยางฉีหยุดอยู่นอกกระแสน้ำวนในขณะที่เขาคิดว่าจะทำอย่างไรในขณะที่เขาทำการฉายภาพของเทพชั่วร้ายก็ดูเหมือนจะถูกพลังของกระแสน้ำวนดึงหยางฉีไปด้วย เสียงหัวเราะที่ดังกึกก้องดังขึ้นเมื่อพลังอันทรงพลังปะทุออกมาจากกระแสน้ำวนหลังจากหลายปีมานี้ในที่สุดมันก็ได้ผลในที่สุดข้าก็จับใครสักคนได้เจ้าเก็บกระดูกของข้าและมาที่นี่และตอนนี้ข้าจะฆ่าเจ้าข้าจะเอาเนื้อและเลือดของเจ้ามาเป็นร่างใหม่ของข้าและในที่สุดสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายก็จะกลับมายังโลกนี้ โอ้จริงเหรอหยางฉีพูดและทันใดนั้นเขาก็สว่างวาบด้วยแสงปราดที่ลุกโชน แสงสว่างส่องเข้าไปในกระแสน้ำวนเผยให้เห็นศีรษะขนาดใหญ่ในส่วนลึกของมันราวกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่โผล่ขึ้นมาในส่วนลึกของความมืดมันโปร่งใสทำให้สามารถมองเห็นสมองข้างในได้แวววาวด้วยเทคนิคเต่าข้อมูลและแม้แต่การทำงานของสวรรค์สำหรับใบหน้านั้นเป็นของชายรูปงามเว้นแต่มีสีหน้าชั่วร้ายและดวงตาที่สามารถจับวิญญาณได้ สุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายเป็นผู้ชายที่ดูดีอย่างมาก แต่เห็นได้ชัดว่าเขาเต็มไปด้วยความชั่วร้ายอันที่จริงเขาดูเหมือนเป็นคนประเภทที่อยากจะกินสมองของคนอื่น มันคือหัวของสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายและอุบายอันแยบยลของเขาก็ถูกเปิดเผยอย่างไรก็ตามหยางฉีคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นและมั่นใจว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นจ่าฝูง เจ้าคือใครหัวหน้ากล่าวเพื่อตอบสนองต่อแสงที่ทำให้ไม่เห็น ในที่สุดเจ้าก็แสดงสีหน้าเหมือนกับผู้เฒ่าคนอื่นๆสุดยอดเทพผู้ชั่วร้ายหยางฉีตอบอย่างเย็นชาเจ้าทนไม่ได้กับความเหงาถ้าเจ้าอยากครองโลกข้าช่วยได้ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ